พาชมกันอีกหนึ่งคันครับ กับ Super-One Prototype รถยนต์ อี วี ขนาดเล็กจากทาง Honda นะครับ ที่คาดว่าจะทำการตลาดในปีหน้าเป็นต้นไป เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันครับ พาชมกันอีกสักคันครับกับรถยนต์ต้นแบบของ Honda ในงานรอบนี้ครับ นี่คือ Honda Super-One ครับ เป็นรถยนต์ อี วี ขนาดเล็กครับ กระทัดรัดมากๆนะครับ ที่มีการเปิดตัวครั้งนี้ในครั้งแรกของโลกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัว concept car นะฮะ เดี๋ยวผมพาดูข้อมูลที่น่าสนใจของคันนี้กันครับสำหรับ Honda ตัว Super-One นั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เรื่องของการดีไซน์ครับ คันนี้แพลตฟอร์มของเขาพัฒนาต่อยอดมาจากแพลตฟอร์มของรถรุ่นใหม่อย่าง N Series ของทางญี่ปุ่นครับ เพื่อให้ตัวรถมีความกระทัดรัดครับ คล่องตัวและมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตัวถังเขาออกแบบให้มีความเตี้ยและกว้างครับ และก็มีซุ้มล้อโป่งนูนครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่นะฮะ แล้วใช้หลักอากาศพลศาสตร์อย่างเช่น แอโรไดนามิกในช่องระบายอากาศครับ ด้านหน้าและก็ด้านหลังเพื่อช่วยในเรื่องของการไหลของอากาศ แล้วก็ลดแรงเสียดทาน ภายในห้องโดยสารครับ ตัวเบาะสไตล์สปอร์ตโอบกระชับตัวผู้ขับขี่วัสดุพรีเมียมนะฮะ โทนสีลูกเล่นมีสี Asymmetric Layout นะฮะ เพื่อเพิ่มความรู้สึกที่พิเศษ แผงหน้าปัดแนวราบครับ หรือว่า Row Horizontal Layout นะเพื่อลดสิ่งกีดขวางรบกวนสายตา และเน้นทัศนวิสัยของผู้ขับขี่ตัวนี้ฟีเจอร์สมรรถนะในด้านการขับขี่นะฮะ ตัวนี้มันจะมี Boost Mode ครับ เป็นโหมดพิเศษของรุ่นนี้ ให้กำลังการขับขี่ที่เต็มที่ครับ ออกแบบมาให้เพื่อมีความตื่นเต้น แล้วก็เร้าใจมากยิ่งขึ้น มีระบบจำลองเกียร์ด้วยนะ แบบ เจ็ด speed นะครับ เป็น เซเว่น Speed Simulator Gear ฮะ เพื่อมอบความรู้สึกสปอร์ตเหมือนการขับรถเกียร์ธรรมดาแบบสปอร์ตนะครับ มีระบบ Active Sound Control ด้วย สร้างเครื่องเสียงจำลอง หรือเสียงสปอร์ตภายในห้องโดยสารตามลักษณะการขับขี่ และทั้งนี้ครับโหมดยังสามารถปรับแต่งมาตรวัดได้แบบ สาม ช่องนะครับ โทนแสงภายในห้องโดยสาร และก็สัมผัสอื่นๆ เพื่อกระตุ้นประสาทสัมผัสทั้งเรื่องของการสัมผัสการได้ยินการมองเห็นของผู้ขับขี่ด้วยนะครับ รุ่นต้นแบบนี้ผ่านการทดสอบบนพื้นถนนผิวหลากหลายในญี่ปุ่นแล้วนะครับ ทั้งญี่ปุ่นสหราชอาณาจักร และก็เอเชีย เพื่อพัฒนาสมรรถนะให้เหมาะสมกับหลายๆ สภาพถนนนะฮะ ส่วนแผนการเปิดตัว Honda มีแผนการเปิดตัวและผลิตตัวนี้นะฮะ ที่จะเป็นต่อยอดเนี่ยภายในญี่ปุ่นในก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ นั่นก็คือปีหน้า แล้วหลังจากนั้นจะขยายไปยังภูมิภาคอื่นๆนะครับที่มีความต้องการรถไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดนะฮะ อย่างเช่นเอเชียแล้วก็ยุโรป แล้วก็สหราชอาณาจักรนะครับ หรือว่าฝั่งของอังกฤษ ชื่อที่ผลิตจริงอาจจะแตกต่างไปตามภูมิภาค อย่างเช่นเอเชียอาจจะใช้ชื่อว่า Super One ครับ ส่วนในอังกฤษหรือว่า ยู เค นะอาจจะใช้ Super N นะครับ สิ่งที่เรายังไม่ได้เห็นในรอบนี้ก็คือเรื่องของขาตัวแบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่ระยะทางวิ่งเป็นเท่าไหร่อัตราเร่งแรงม้าแรงบิดเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปชมกันอีกทีหนึ่งในช่วงที่เขาเปิดตัวขายนะครับ พาดูกันสักหน่อยครับกับ Super One Prototype ตัวนี้นะฮะถือว่าเป็นรถ compact ที่กระทัดรัดมากๆ แต่เจ้าน้องตัวนี้นี่ บ้านเรามี น้องง่วงไปแล้ว เดี๋ยวน้องโกรธก็จะเข้า แล้วตัวนี้จะตั้งชื่อว่าน้องอะไรดีนะ เป็นรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าต้นแบบที่ทาง Honda เขาดีไซน์มา กระทัดรัดแต่ว่าเน้นความ sporty look ด้วยนะคุณผู้ชม ดีไซน์ที่ลักษณะเป็นคล้ายๆกล่องหน่อยนะครับ คือเป็นรูปลักษณ์ที่ เรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมแล้วกันสำหรับของฝั่งโซนประเทศญี่ปุ่นนะครับนะฮะสไตล์ทรง Kei car อะไรประมาณนั้นที่มีเอกลักษณ์นะครับไฟหน้าแบบกลมๆสามอันอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเส้นขีดๆนะครับแบ่งกันตรงนี้แล้วก็ไฟอันนี้คือไฟ daytime running light นะครับส่วนไฟหลักก็จะอยู่บริเวณโซนนี้นะครับนี่คือโซนของไฟหลักนะครับนี่กระโปรงหน้าสั้นๆนะฮะอ่ะดูข้างๆของตัวรถกันสักหน่อยนะครับตัวนี้เองนะฮะตัวล้อที่เขาให้มาตัวนี้นี่ที่เขา set up มาเป็นล้อแม็กแบบ เป็นล้อแม็กสี่ก้านนะอ่าเป็นล้ออัลลอยด้วยนะคุณผู้ชมเป็นล้ออัลลอยด้วยแล้วก็ยางที่เป็นให้มาก็เป็นสองศูนย์ห้า สี่สิบห้าล้อสิบหกนิ้วนะครับนูแคลิเปอร์เบรกใส่สีแดงเลยนะแม้ว่าจะเป็นเจ้าน้องตัวเล็กๆแต่ว่า ดีไซน์มาเพื่อความสปอร์ตเลยทีเดียวนะดูข้างๆตัวรถกันสักหน่อยสิดูนะฮะตัว hangover นะฮะด้านด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะเนี่ย ล้อนะล้อด้านหลังแทบจะ มาเป็นส่วนหนึ่งของ ตัวกันชนบริเวณด้านหลังเลยทีเดียวนะครับนี่ผมพาทุกคนเข้าไปดูภายในของคันนี้กันสักหน่อยกับ Super One นะครับ นี่ Super One นะเป็นยังไงนะครับใน อ๋อนี่ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะในการปรับนะครับ นี่ครับ อืมวัสดุตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นตัวต้นแบบตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวก
นี่นะฮะเรามาเข้าข้างหลังกันหน่อยครับ
พลาสติกนะครับนี่ นะครับโอเคด้านหลังก็จะมีทางฝั่งของโซนสปอยเลอร์ตรงนี้มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Honda นะฮะที่เป็นตัวใหม่มาคือถ้าให้ผมมองนะด้านหลังมันจะมีคล้ายๆท้ายตัดๆเหมือนเจ้า Brio นะหน่อยนะฮะมีความท้ายๆตัดแบบนั้นนะครับอืมแล้วก็ตรงนี้อ๋อน่าจะเห็นนะมีกล้องหลังด้วยบริเวณโซนจุดนี้นะครับด้านท้ายตรงนี้มีเล่นไฟอยู่ตรงนี้ด้วยเป็นไฟเบรกนะครับแล้วก็ฝาท้ายครับ เฮ้ยตัวนี้อาจจะเปิดไม่ได้น่าจะล็อกอยู่นะฮะ โอเคถือว่าเป็นตัวต้นแบบที่เราพอจะได้เห็น จากตรงนี้นะ
อยากได้ไหมถ้าราคานำเข้ามา
อืม พาส่องข้างในของตัวรถคันนี้กันบ้างกับ Super One นี่ตัวเล็กแบบนี้อรรถประโยชน์จะมีมากขนาดไหนนะครับนี่พี่มิน น่าจะสักๆเกือบร้อยแปดสิบเลยไหมพี่ความสูงเนี่ยผู้ชายที่นั่งอยู่นะครับนี่แน่นๆเข้าไปเลยนะครับ
นี่ฮะติดบูธได้นี่ฮะโอ้โหเอาไว้ซิ่ง
อ่ามีบูธ มีติดบูธด้วยนะ มีติดบูธมีสร้างเสียงจำลองด้วยให้นะครับ
แล้วก็มีโหมด
พวกช่องวาง ต่างๆนะครับ พวกแก้วนี่นี่ เป็นรถเล็ก compact กระทัดรัดนะครับ ที่เน้นใช้ในเมืองเขาบอกว่าดีไซน์มาเพื่อตอบโจทย์กับประเทศที่ต้องการรถขนาดเล็กในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของญี่ปุ่นเอ่ยเอเชียบางประเทศ หรือว่าทางฝั่งของยุโรปอย่างสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนะครับที่บริเวณโซนนั้นเขาอาจจะอยากจะได้รถที่มีขนาดเล็กนะครับตัวนี้ก็จะไปตอบโจทย์ในลักษณะนั้นด้วย เดี๋ยวยังไงเราก็รอดูกันว่าคันนี้จะเข้าไปทำการตลาดนะครับแน่นอนครับเริ่มที่ญี่ปุ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือปีหน้าครับปี สองพันยี่สิบหก นะฮะเดี๋ยวคันจริงพวกสเปคอื่นๆต้องมารอดูกันว่าเป็นอย่างไร และจะตามไปประเทศอื่นๆ เห็นสื่อทางฝั่งของออสเตรเลียเขาก็พูดคร่าวๆกันด้วยว่าออสเตรเลียก็น่าจะไปนะคันนี้ แต่ไทยมารอลุ้นละกัน เพราะว่าตลาดรถเล็กในบ้านเรานี่ คือถ้าบ้านเรานี่เล็กๆก็จะมีพวก B segment ที่ครองตลาดกันอยู่นะตอนนี้เยอะนะฮะ A segment ก็พอมีบ้างนะครับ แต่จำนวนไม่ค่อยเยอะ ตัวนี้จะเข้าไปตอบโจทย์อยู่ตรงจุดไหนในตลาดของบ้านเรา เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ถ้าเจ้านี่ครับ Super-One จะเป็นยังไงนะฮะ ถ้าเข้าไปในไทยจะน่าสนใจกันหรือเปล่านะครับอ่ะเราพาดูคันจริงที่มีการเปิดตัวให้ชมครั้งแรก เผยโฉมให้ชมครั้งแรกกับ Super-One อี วี คอนเซปต์จากทาง Honda นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง line-up ที่อยู่ในงานครั้งนี้ในฝั่งของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เล็กสุด แล้วก็ตัว Honda Zero Alpha ครับ ที่ผมรีวิวให้ดูก่อนในคลิปหน้านั้นที่เป็นตัว บี เอส ยู วี ที่คาดว่าจะทำการตลาดอีกประมาณสัก สอง ปีนะครับ อาจจะเห็นตัวนี้ออกมาก่อนในตลาด ส่วน Zero เอส ยู วี นั้น เห็นบอกว่าใกล้แล้วนะครับเออยังไม่มีสเปคเหมือนกันนะฮะ รอดูกันว่าตัวไหนจะออกมาก่อนละกันนะครับ โอเค คงพาชมกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรุ่นอื่นๆยังไง เดี๋ยวลงข้อมูลให้ได้ชมกันเพิ่มเติมนะครับ ผมต้อมไอมดลาไปก่อนในคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ